โอ้นี่บ่จิก้าตาเดียว <laughs> โอ้ยผมละงงเลยทายอยู่หนาโรงงานมื้อนั้นคือว่าอันอยากชอบชมจิก้าตาเดียวเพิ่นว่า บ่จักเนาะ อ่ะมันน่าจะออกแล้วมั้ง โอ้หล่อมาหลายคักแค่ โอ้เปลี่ยนเกียร์ได้ป่ะ <laughs> เปลี่ยนเกียร์เลยป่ะจ๊ะ โอ้โหดโหดดินใต้ได้นี่แหม โอ้พัดลมแห้งดีขนาดครับ จอดใช่ยัง เอาลูกอันอยู่ข้างนอกกันบ่ เข้ามาบ่ได้บ่ โอ้แต่ผมเข้ามาก็ยังหมุนปลาเข้ามาอยู่
อันนี้ก็ต้องพับกระจกไว้
พับกระจกไว้บ่ โอ้โห
นี่เป็นกระจกไฟฟ้า
เที่ยวเท่าใดนี่ใส่นี่
50ครับ
50ปาดอ้อยทอน50น่าจะมีแต่อัน ไล่พิชิตลุงเรื่องนี่แหละครับผมว่าเฮ็ดได้นี่เพราะว่ารถเพิ่นยาวซะเหลือเกินเลยพวกนี้ นี่ครับจิก้าคันนี้นี่ บอกเลยว่า เครื่องยังก่อนเครื่อง P11 ติ320โอ้โหนาง12ตัวนี่ อันนี้จิก้าแท้นะครับแต่ว่าเครื่องเก่าเพิ่นถอดออกครับใส่เครื่องฮีโน่แทน แม่นนี่เนาะ โอ้ยจอด อยู่อันนี้แท้ หอนบ่ครับพันนี่ หอนบ่
หอนอยู่ครับ
ไปเบิดให้ผมฟังเสียงนะ ช้อนออกข้างไหนนี่ ใส่โหเนี่ย โอ้หล่อมาหลายหักแค่ ย่ำเลี้ยวมันกาถือกบ่นี่ ฮะ
ยื่นไปเนี่ยเลยครับ
เลี้ยวยากบ่
ยากอยู่ครับคนทางแคบ
นี่ครับ หล่อมันหลายไหม มันบ่คือมันอยู่ผีนอ
หนามันยืนบอก
แมน โอ้นี่บ่จิก้าตาเดียว <laughs> โอ้ยผมละงงเลยทายอยู่หนาโรงงานมื้อนั้นคือว่าอันอยากชอชมจิก้าตาเดียวคนวะ บ่จักเนาะ อ่ะมันน่าจะออกแล้วมั้ง เต็มแล้ว เดี๋ยวขอปั่นลมหน่อยครับ เอา ออกแล้ว โอ้เปลี่ยนเกียร์ได้ป่ะ <laughs> เปลี่ยนเกียร์ได้ป่ะจ๊ะ โอ้โหดโหดดินใต้ได้นี่แหม โอ้พัดลมแห้งดีขนาดครับ โอ้พัดลมอุ้มดีขนาดพัดลม ไป ดินทรายนี่เฮ็ดเล่นบ่ได้นะครับ ปอดแม่ลูก50 ตันครับเนื้อได้นี่ เย็บเย็บ จมแล้ว โอ้ย เสียงดังตุ้มรถนี่ยังวะ โอ้ยครับทางออกมันทรายหลายเดี๋ยวมาชมกัน ว่า ฝีมือคนขับ สิสามารถเอารถออกได้บ่ จิก้าตาเดียว กันชนสั่งมาแล้วครับสว่าสร้างยังมาว่างให้ไถ่ว่าท่าน เดี๋ยวมารอชมตอนใน รีวิวเต็มตอนเพิ่นใส่กันชนมาเนาะคือสิงามดีผมว่า กระจกไฟฟ้า พับได้ วันนี้เราอยู่กับทีมงานไร่พิชิตรุ่งเรืองครับ ก็หยองคอยแท้ จิก้าแท้ครับแต่ว่าเครื่องโมแมน เครื่องเป็นเครื่อง P11 ครับ เอาหมุนป้าไปน้ำบนกันนะเอา มาดูตรงนี้หน่อยครับ จอดใช่ยัง ว่ามีปัญหาครับผม นี่ครับไส้ มันเป็นไส้ธรรมดาได้นี่ ไส้อีหลีอีหลอได้นี่ โอเคครับผม เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ